มื้อนี้สิมาขัดยางดำด้วยน้ำยาตัวนี้ครับ ซื้อมาใหม่ครับ ฉีดใส่หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ใส่กระดาษหนังสือ หรือว่ากระดาษอันแข็งครับ ลูบหน้ายางครับ ยางสีดำครับ ถ้าน้ำยาตัวนี้ซึมเข้า หน้ายางก็สีดำครับ อันนี้บ่กัดสีแม็กครับ เฮ็ดให้ยางดำเลย เพราะว่าน้ำยาตัวนี้บ่กัดแม็กครับ ใช้มาโดนเติบแล้วครับ น้ำยาขัดยางดี ยางสิออกมาดำเลยครับ ครับ น้ำยาซึมเข้า เป็นน้ำยาเคลือบหน้ายางครับ เฮ็ดให้ยางดำ นี่ครับ ดำนะครับ ถิ่มไว้จักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งล้อครับ นี่ครับ ตอนแรกยังบ่ทันได้ขัดครับ หลังจากที่ขัดแล้ว ขัดแล้วครับ บ่ทันได้ขัดครับ เฮ็ดให้หน้ายางเงาเหลื่อมครับ บ่ได้โฆษณาขายหรอกครับ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งครับ น้ำยาเพิ่นดีอีหลี หน้ายางเหลื่อมนะครับ สิบ่กัดแม็กติครับ แม็กก็บ่กัดครับ นี่ครับ เหลื่อม มาเบิ่งใกล้ๆครับ หลังจากที่ถิ่มไว้จักพักหนึ่ง นี่บ่ได้ล้างครับ บ่ได้ล้างครับ ก็คือขัดเอาเลย บ่ได้ล้าง รถบ่ได้ล้างครับ หลังจากที่ขัดแล้วครับ พามาเบิ่งล้อเลยครับ นะครับ สิออกเหลื่อมเลยครับ บัดขัดแล้วถิ่มไว้จักพักหนึ่งครับ หน้ายางมันสิเหลื่อมครับ บัดสิเฮ็ดให้ยางเหลื่อมเลยครับ แล้วครับ น้ำยาขัดยาง ไว้ส่ำนี้แหละครับ